โรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะร่วมกับจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดโครงการฝึกนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด นายค่ะระหว่างวันที่ สองถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตชนบทและสร้างเสริมประสบการณ์การทำงานกับประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนายพิริยะฉันทดิลกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานพิธีรับมอบนักเรียนนายร้อยตำรวจฝึกรับใช้ประชาชนในชนบทค่ะรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด โดยมีผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสำนักงานพัฒนาชุมชนตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมโครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระหว่างโรงเรียนนายร้อยตำรวจและจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะได้ดำเนินการฝึกภาคสนามแก่นักเรียนนายร้อยตำรวจชั้นปีที่สองรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด นายตั้งแต่วันที่ สองถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สิบห้า วันมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนนายร้อยตำรวจค่ะได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านฝึกงานมวลชนสัมพันธ์และเสริมสร้างประสบการณ์การทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนนายร้อยตำรวจให้ใช้โอกาสนี้อย่างมุ่งมั่นเพื่อเข้าใจวิถีชีวิตและปัญหาของประชาชนอันจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ราชการในอนาคตโดยนักเรียนนายร้อยตำรวจทั้ง สองร้อยเก้าสิบแปด นายค่ะก็จะถูกส่งต่อไปยัง เจ็ด อำเภอในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเข้าพักกับพ่อแม่สมมุติและเรียนรู้การอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างใกล้ชิดค่ะ